สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ หกแปด นะครับเป็นงวดสุดท้ายของเดือนกุมภานะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเรามาสรุปผล ในวัน พุธกันก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่หนึ่งและก็สองนะครับสูตรฟันไปที่สองผล เก้า เก้า สี่แปด เก้า นะครับในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ในส่วนเด่นสามตัวก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาเป็นเลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องนะครับบนล่างนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์และก็สามนะครับสูตรฟันไปที่ศูนย์ ผล เก้า เก้า สี่ แปด เก้า นะครับในส่วนของสูตรใหม่ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็หลุดทั้งสูตรหลักสูตรใหม่แล้วก็เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับหลุดทั้งสามสูตรนะครับ ก็แนวทางถือว่า เดินติดต่อกันมาแค่สี่งวดติดนะครับก็มาหยุดที่ งวดที่ห้านะครับพลาดไปนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ในแนวทางที่ยี่สิบแปดนะครับเรามาสู้กันต่อแล้วกันนะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับยังไงก็ต้องให้คำเตือนก่อนเช่นเดิมนะครับก็ย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับย้ำเสมอว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่เจ็ดและก็แปดนะครับ สูตรฟันไปที่เจ็ด ชุดคู่เจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แล้วก็เจ็ด เก้านะครับชุดคู่แปดนะครับก็จะมีแปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด แปด แล้วก็แปด เก้า ชุดสามตัวนะครับสูตรคำนวณได้สอง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า และก็หก เจ็ด แปด เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ สูตรคำนวณได้ที่เก้า สอง และก็ห้านะครับ สำหรับ เด่นสองตัวนะครับ สูตรฟันไปที่เจ็ด แปด แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ชุดคู่แปดนะครับก็จะเป็นแปด แปด และก็แปด เก้า ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่สอง เจ็ด เก้า สำหรับเด่นสองตัวนะครับเจ็ดและก็แปดนะครับ ไม่ชนกับเด่นสามตัวนะครับถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับก็ย้ำเสมอนะครับในทุกๆแนวทางนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวนะครับ อาจจะมาเจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้านะครับหรือแปด เก้า แปด สอง แปด ห้านะครับ เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับมีอยู่ในชุดเจาะสองตัวเน้นนะครับแล้วก็เจ็ด สอง แปด สองอยู่ในชุดตัวรองนะครับแล้วก็ เจ็ด ห้า แปด ห้านะครับก็อยู่ในชุดตัวรองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ค่อนข้างที่จะมีโอกาสนะครับที่เด่นสองตัวนะครับจะมาเป็นคู่สองตัวกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะครับทั้งหกชุดอยู่ในชุดเจาะสองตัวสูตรหลักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเด่นสองตัวนะครับเจ็ดและก็แปดนะครับ ใครจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่เจ็ดนะครับตามสูตรฟันนะครับเพราะเจ็ดในสูตรย่อยนะครับ ชนกันมากกว่าแปดนะครับประมาณสามสูตรนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่วิ่งรูดเจ็ดไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่แปดนะครับ ตามสูตรคำนวณของวันที่แปดนะครับ ไม่มีเลขเบิ้ลเลขหามนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ ลาวพัฒนานะครับชอบออกเลขเบิ้ลเลขหามนะครับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามก็ระวังไว้ด้วยนะครับในชุดเจาะสองตัวนะครับมีเลขเบิ้ลแปดแปดด้วยนะครับยังไงก็ ใครชอบนะครับถึงแม้สูตรตามสูตร ของผมเองนะครับไม่มีนะครับ ก็จะคล้ายๆกับงวดที่ผ่านมานะครับของวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลเลขหามแต่ก็มาเก้า เก้า สี่ แปด เก้านะครับ ก็ วิเคราะห์ตามสูตรที่มีแล้วกันนะครับตามสูตรไม่มีเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับให้เน้นไปที่เจ็ดแปดนะครับ และก็เจ็ดเก้านะครับให้เน้นคู่เจ็ดไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าตัวเด่นชนกันมากกว่าแปดนะครับประมาณสามสูตรนะครับเพราะฉะนั้นเน้นไปที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่แปดแปด แปดเก้านะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่ เจ็ดเก้านะครับ คู่ตัวจะคู่เก้านะครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะมามากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นคู่เจ็ดเก้านะครับสูตรจึงฟันเป็นชุดเม็ดเดียวนะครับคู่สองตัวนะครับ ในตัวจับคู่นะครับก็จะมาชนกระเด็นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มีโอกาสที่จะมา เป็นชุดสองตัวมากที่สุดนะครับสำหรับชุดรองนะครับก็รองที่เจ็ดแปด แปดแปด แปดเก้าตามลำดับเช่นเดิมนะครับ คู่แปดนะครับแปดแปด แปดเก้านะครับ คู่แปดแปดเป็นเลขเบิ้ลนะครับแปดเก้านะครับก็เป็น คู่สองตัวนะครับที่เพิ่งออกไปในงวดที่ยี่สิบหกนะครับออกล่างแปดเก้านะครับเพราะฉะนั้นก็ให้นำไปใช้เป็นตัว เป็นตัวรองไว้ละกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกนะครับทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับตัวเน้นตัวฟันเจ็ดแปด เจ็ดเก้าอาจจะไม่มาอาจจะมาตัวเดิมนะครับแปดแปดหรือแปดเก้านะครับ ก็ชอบตัวไหนก็นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็จะชอบไปที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ แล้วก็จะชอบไปที่ชุดเม็ดเดียวมากที่สุดนะครับ สำหรับ ชุดรองนะครับนอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับให้เพื่อนๆระวังคู่เจ็ดห้า แล้วก็แปดห้าไว้ด้วยนะครับคู่นี้นะครับ มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ และก็ที่สำคัญคู่ตัวจากคู่ห้านะครับมาชนกระเด็นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับที่ห้านะครับ และก็ห้าไปชนกับเลขกำลังวันของวันศุกร์นะครับเลขกำลังวันของวันศุกร์ก็จะมีห้าหนึ่งศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังไว้ด้วยแล้วกันเจ็ดห้าแปดห้านะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับให้เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับ สองเจ็ดเก้านะครับให้เน้นชุดนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่ สามเจ็ดเก้านะครับแล้วก็รองที่หกเจ็ดแปดตามลำดับเช่นเดิมนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่เก้านะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเก้า ในสูตรย่อยนะครับค่อนข้างที่จะชนกันมากที่สุดนะครับ และก็ตัวรองนะครับ ให้รองไปที่ ให้รองไปที่สองนะครับ และก็รองไปที่ห้านะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับเก้า สอง ห้านะครับดูในสูตรย่อยค่อนข้างที่จะชนทั้งเก้าทั้งสองและทั้งห้านะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยละกันนะครับแต่ ตัวที่ชนมากที่สุดคือเก้านะครับรองไปที่สองและก็รองไปที่ห้าตามลำดับนะครับ ก็มาช่วยกันลุ้นกันต่อนะครับว่าแนวทางของเรานะครับจะกลับมาเดินต่อหรือเปล่านะครับหลังจากเดินติดต่อกันมาสี่งวดติดแล้วก็งวดที่ผ่านมาพลาดไปนะครับส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่น ในแนวทางเช่นเดิมนะครับถึงก็เหมือนที่ผมได้ย้ำไว้เบื้องต้นนะครับว่าแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ขอให้แนวทางนะครับกลับมาเดินต่อแล้วกันนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ศูนย์และก็สี่นะครับสูตรฟันไปที่ศูนย์คู่สามตัวสองตัวนะครับนำเด่นสองสูตรนะครับ สูตรหลักเจ็ดกับแปดนะครับสูตรใหม่ศูนย์กับสี่นะครับมาจับเป็นคู่วินสองตัวสามตัวเช่นเดิมนะครับ คู่สามตัวนะครับจะได้เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่และก็แปด แปด ศูนย์ สี่นะครับ คู่สองตัวนะครับจะได้เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์และก็แปด สี่นะครับ สำหรับชุดเน้นของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์และก็แปด ศูนย์นะครับ ให้เน้นคู่ที่มีศูนย์ไว้ก่อนนะครับ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์และก็เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ สำหรับตัวเน้นชุดคู่จับวินนะครับสูตรก็จะชี้ไปที่ศูนย์นะครับศูนย์นะครับในสูตรย่อยชนกัน มากกว่าสี่นะครับก็จริงๆใกล้เคียงกันนะครับชนมากกว่าสี่ หนึ่งสูตรนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้เน้นไปที่คู่เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ไว้ก่อนนะครับสำหรับคู่สองตัวนะครับ แล้วก็ชุดสามตัวก็เน้นไปที่เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ สำหรับเด่นสองตัวศูนย์กับสี่นะครับอย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับศูนย์ จะชนในสูตรย่อยมากกว่าสี่ หนึ่งสูตรนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้เน้นไปที่วิ่งรูดศูนย์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่สี่นะครับ ก็ย้ำเสมอเช่นเดิมว่าเด่นสองตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับแต่ส่วนตัวของผมเองจะชอบไปที่ศูนย์นะครับเพราะว่าศูนย์ ไปชนกับเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันของวันศุกร์นะครับก็จะมีห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์มีโอกาสมามากกว่าสี่นะครับแล้วก็ชนในสูตรย่อยมากกว่าสี่ หนึ่งสูตรนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่วิ่งรูดศูนย์รองไปที่สี่นะครับ สำหรับคู่สามตัวสองตัวนะครับก็เน้นเจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ตามที่สูตรฟันไว้ให้เช่นเดิมนะครับ ชุดรองเจ็ด สี่ แปด สี่นะครับใครชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับอย่างที่บอกว่าสี่ ในสูตรย่อยก็ชนกันหลายสูตรนะครับแค่น้อยกว่าศูนย์แค่สูตรเดียวนะครับใครชอบตัวไหนก็ นำไปพิจารณาดูนะครับสูตรหลักผมจะชอบไปที่เจ็ดนะครับสูตรใหม่จะชอบไปที่ศูนย์นะครับ และก็คู่สองตัวนะครับจะชอบไปที่เจ็ด เก้าชุดเม็ดเดียวนะครับ และก็ชุดสามตัวนะครับสอง เจ็ด เก้าเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวเน้นไปที่เก้านะครับชอบไปที่เก้านะครับแล้วก็สูตรใหม่ ชอบไปที่ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นชุดคู่จับวินนะครับก็จะชอบตามสูตรฟันนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์และก็แปด ศูนย์นะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับของลาวพัฒนาทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็ ขอให้แนวทางนะครับกลับมาเดินต่อแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นกันนะครับในเย็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ในหลายๆสูตรนะครับก็คิดว่านะครับ ก็มั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะ มาเป็นคู่สองตัวนะครับทั้ง สูตรหลักสูตรใหม่นะครับ ส่วนตัวผมก็จะชอบไปที่ชุดคู่จับวินเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดเก้าจะชอบ หลักๆจะชอบแค่สามชุดนะครับยังไงก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับแต่ก็นำไปใช้อย่างมีสติแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ